เราเข้ามาที่หน้าแรก เรากดที่รูปบวก อย่างแรกเรามาดูที่เวลา มี 15 นาที 60 นาที แล้วก็ 10 นาทีค่ะ เราสามารถเพิ่มเสียงได้ เราสามารถกดที่เพิ่มเสียง ก็จะมีให้เราเลือกเช่น สำหรับคุณ ก็จะมีเพลง ให้ ก็จะมีเพลงขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็กดเลือกเพลงใส่ได้เลยค่ะ
ขอทำได้ไหม
ต่อมาเรามาดูส่วนขวามือของเรานะคะ อย่างแรก การเปิดปิดกล้องค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้องหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นกล้องหลังค่ะ แล้วก็ อันที่สองคือ ส่วนของความเร็วค่ะ ถ้าเราต้องการให้คลิปเร็วขึ้น เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ ต่อมาฟิลเตอร์ค่ะ เราสามารถเลือกฟิลเตอร์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ เราสามารถปรับระดับที่เราต้องการได้เลยค่ะ ถ้าต้องการเป็นธรรมดาเลือกประมาณ 20 ก็ได้ค่ะ ต่อมาเรากดที่แต่งสวยค่ะ เราจะแต่งหน้า เขาจะแต่งหน้าให้เรานะคะ ก็จะมีใบหน้าค่ะ จะมีผิวเนียน รูปร่าง ตา คอนทราสต์ รองพื้น ศีรษะ ใบหน้า ปรับดวงตา โหนกแก้ม จมูก ปาก หน้าผาก ลิปสติก แก้มอมชมพู อายแชโดว์ กรอบหน้า ฟัน ใต้ตาดำ ร่องแก้มค่ะ แต่งหน้านะคะ เราสามารถเลือกได้ที่เราต้องการเลยค่ะ ต่อมาก็จะมีคำว่าจับเวลาค่ะ ถ้าเราถือกล้องเอง ก็ควรตั้งเวลาที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะมี 3 วินาทีกับ 10 วินาทีค่ะ เลือกที่เราต้องการได้เลยค่ะ แล้วต่อมา เราก็กดถ่ายคลิปได้เลยค่ะ ที่ปุ่มสีแดง ถ้าเราจะอัปโหลดคลิป กดที่อัปโหลดคลิปได้เลยค่ะ เลือกคลิปที่เราต้องการได้เลยค่ะ กดเลือกกดรับที่ต้องการแล้วก็กดที่ถัดไปได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็กดแต่งคลิปได้เลยค่ะ เช่น เพิ่มเสียงหรือเพิ่มของที่เราสามารถเขียนคำบรรยายที่เราต้องการได้เลยค่ะ